นะครับ แฟนตลอดเที่ยวทั่วไทยและแฟนเพจตลอดชมโบราณนะครับ นะตอนนี้มาอยู่ที่ข้อของเสี่ยการกำแพงแสนนะครับนะ
เอาเข้ามา
นี่พ่อพันธุ์ตัวเก่ง นะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้ชื่ออะไรเดี๋ยวตัวเนี้ย
ลิงลมครับ
ลิงลมนะครับ เนี่ย ราคา2 ล้านนะครับเนี่ยลิงลมนะครับเนี่ย นะครับ
ฮะ
ไอ้ตัวนี้เป็นลูกเกิดที่ไหนเสี่ยการ รู้ไหม
ตัวแม่มันเป็นของปูครับอยู่บ้านพวกกันแต่พ่อมันเป็นในตาเพชรตัวของพี่พรนนต้องพึ่ง
อ๋อ เหรอ ครับครับครับ
ตัวแม่เป็นเหล้าตะปูเหล้าดาวดำ
อ๋อเราตะปูตัวแม่เนาะ
เหล้าตะปูแท้เลยเนี่ย
ตะปูแทบเลือดร้อยอ่ะ
ครับเพราะลุงได้ออกมาจากพวกตะปูนานนานชัด ตั้งแต่ตะปูยังไม่ตายครับ
อืม แต่อ๋อสมัยโน้นเลยเหรอโอ
ครับ เขาเลี้ยงด้วยกันไงเขาไปเลี้ยงรวมกันมันติดมาเขาก็เลยข้อซื้อกันมา
้ ได้มาตั้งแต่ลูกแอร์เลยใช่ปะตัวเนี้ย
ตัวนี้ผมซื้อมาได้6-7 เดือนครับ
อ๋อเพิ่งซื้อมาใช่ไหมตัวเนี้ย
ตอนที่ผมซื้อมามันก็ได้6-7
เออ
เดือน
อ๋อวัวได้6-7 เดือน
ครับ
ก็คือลูกแอร์เนาะ
ครับแล้วผมมาเลี้ยงนี่ได้9
ลูกแอร์
ปีแล้วครับ
อายุวัวก็9 ปีเนาะ
ประมาณ9 ปีครับ
โอ้โหกำลังหนุ่มแน่นเลยเนาะ
ครับจะได้เข้ามันดีมันติดไก่เข้าฮะ
หนุ่มแน่นเลย เลย
ครับ
ครับลูกให้ผลงานดีเนาะตัวนี้เนาะ
ครับลูกมันเก่งหลายตัวครับ
ครับนี่คือลิงลมนะครับ
เก่งนอกเยอะบ้านรองก็เยอะ
อ๋อ ลูกที่เก่งนอกเลยใช่ไหม ครับครับครับนี่คือ
นอกเยอะบ้านรองเยอะ
ลิงลมนะครับพ่อพันธุ์วัวลานของเสี่ยการกำแพงแสนนะครับ